กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 เรื่อง ขจัดคราบเหรียญดำด้วยผลไม้รสเปรี้ยว
เพื่อนๆเราไปซื้อขนมกัน เพื่อนๆมีเงินกี่บาทเอามาดูสิ เงินเหรียญเก่าอ่ะ <laughs> น้าวาไม่เห็นเงิน
เราล้างแล้วนะ
ล้างด้วยอะไรล่ะ ไม่ใช่
สบู่ จำตอนที่เราทดสอบกินได้ไหม
ใช่ใช่น้ำส้มสายชู ใช่คุณครูบอกว่ามันกระจับคราบได้ด้วยนะ โอ้เพื่อนเพื่อนมะนาวลูกนี้ใหญ่มากเลย บ้านเรามีมะนาวเยอะนะ
หน้าบ้านเราก็มี
แล้วพวกเธอเอามะนาวไปทำอะไรกันบ้าง
เอาไปใส่ส้มตำอร่อย
เมื่อเช้าแม่เราก็ให้เอามาล้างเล็บนะ สะอาดดีด้วย
จะล้างเหรียญสีดำออกไหมนะ
นั่นสิเราก็สงสัยเหมือนกัน
คำถามที่นักเรียนสนใจ ผลไม้รสเปรี้ยวสามารถขจัดคราบดำบนเหรียญได้หรือไม่ รูปแบบการดำเนินการสืบเสาะใช้การทดลอง การสืบค้น และการสังเกต ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ผลไม้รสเปรี้ยวสามารถขจัดคราบดำบนเหรียญได้หรือไม่ นักเรียนคาดคะเนว่า ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวสามารถขจัดคราบดำบนเหรียญได้ รวบรวมข้อมูล นักเรียนสอบถามความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผลไม้รสเปรี้ยว มีอะไรบ้าง คุณสมบัติของผลไม้รสเปรี้ยว และวิธีการสกัดน้ำผลไม้เพื่อนำมาทดลองจากคุณครู ผู้ปกครอง และสืบค้นผ่านอินเทอร์เน็ต รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นและเลือกผลไม้รสเปรี้ยวที่นักเรียนสนใจนำมาศึกษา ออกแบบการทดลองและปฏิบัติการ 1. นักเรียนเลือกผลไม้ที่สนใจศึกษา 5 ชนิด ได้แก่ มะกรูด มะนาว มะขาม ตะลิงปิง และมะยม 2. นักเรียนนำเหรียญบาทที่มีคราบดำเท่ากัน หรือดำใกล้เคียงกันมาทดสอบจำนวน 10 เหรียญ 3. นำผลไม้รสเปรี้ยวมาสกัดเอาน้ำเพื่อนำไปแช่เหรียญ โดยใช้วิธีการบด บีบ คั้น และผสมน้ำเล็กน้อย 4. เทน้ำผลไม้ที่สกัดได้ใส่แก้วใบเล็กแก้วละเท่าๆกัน แล้วนำเหรียญบาทใส่ลงไปแช่ไว้ 15 นาที เมื่อครบเวลาที่กำหนด นำเหรียญขึ้นมาสังเกตและบันทึกผลการทดลอง นักเรียนจัดกระทำข้อมูล และนำเสนอผลการทดลอง
จากการทดลองล้างเหรียญด้วยน้ำผลไม้ พบว่า น้ำมะกรูดล้างเหรียญได้สะอาดที่สุด
ข้อสรุปการค้นพบของนักเรียน จากการทดลองนำผลไม้รสเปรี้ยว 5 ชนิด ได้แก่ มะกรูด มะนาว มะขาม ตะลิงปิง และมะยม มาสกัดเอาน้ำผลไม้รสเปรี้ยว เพื่อมาขจัดคราบดำบนเหรียญ โดยการแช่เหรียญไว้ 15 นาที พบว่าผลไม้ทั้ง 5 ชนิด สามารถทำให้เหรียญสะอาดขึ้น โดยน้ำมะกรูดทำให้เหรียญสะอาดมากที่สุด รองลงมาคือน้ำมะนาว น้ำตะลิงปลิง น้ำมะยม และน้ำมะขาม ตามลำดับ